สวัสดีค่ะ ชีวิตง่ายๆในต่างแดนวันนี้นะคะ มากินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ วันนี้ได้ตำแตงกุ้งสุกนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้น ก็มีผักนะคะ เป็นผักสลัด มีแครอท แล้วก็มีผักกาดแก้ว แล้วก็ถั่วลันเตานะคะ มากินกันเลยค่ะ หายไปหลายวันเลยค่ะ <laughs> ตั้งแต่วันพฤหัส เจ้าของร้านไม่อยู่ก็เลยต้องทำอาบน้ำตัดขนหมาแมวคนเดียว ก็เลยหมดแรงค่ะ <laughs> กลับมาบ้านก็ บางวันก็กินมาม่าบ้าง <laughs> บางวันลุงแกก็ทำกับข้าวไว้แล้ว ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลุงหยุดนะคะ ก็ได้ทำบ้านเพิ่มไปนิดหน่อย แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน <laughs> แต่ก็เข้าใจทุกฝ่ายเนาะ <laughs> พอดีเจ้าของร้านเขาขยายพื้นที่รับเลี้ยง รับฝากเลี้ยงน้องหมาน้องแมว แกก็รับพนักงานเพิ่มอีก 2 คน ทีนี้ คนหนึ่งที่แกจ้าง ลุงแกดันรู้จัก <laughs> เขาก็บอกแกว่า เขาจ้างเท่าไหร่ <laughs> ลุงก็โมโหมาก ทำไมถึงให้ค่าจ้างเยอะกว่าวันอะไรเงี้ย แกก็ไม่พอใจ ก็ส่งข้อความไปต่อว่า เจ้าของร้านก็เพื่อนแกนั่นแหละ <laughs> ก็เลยไม่รู้ยังไง <laughs> จะได้ทำงานต่อหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็สมัครหางานใหม่เผื่อไว้แล้ว แกบอกว่า มันไม่ใช่ที่แกโมโหไม่ใช่เพราะเรื่องเงิน แต่ว่าทำไมไม่จ้างเท่ากัน แล้วอีกอย่างวันทำงานหนักกว่าตั้งเยอะ บางทีวันหยุดวันก็ไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็บอกแกไปว่า <laughs> วันหยุดวันไปช่วยเขาก็จ่ายตังค์นะ <laughs> แล้วอีกอย่างของวันคือเจ้าของร้านเขาสอนตัดขนหมาแมวด้วย เราก็ได้ความรู้ติดตัวเนาะ ไม่ต้องไปเสียเงินลงคอร์สเรียน ที่นี่ค่าเรียนคอร์สหนึ่งก็ตัดขนหมาแมวเริ่มที่ 2,000 2,000 นี่สอนแค่อาบน้ำ แล้วก็เป่าเช็ดขนให้แห้ง แต่ถ้าอยากตัดเป็น ตัดขนหมาแมวเป็นอยู่ที่ประมาณ 5,000 5,000 นี่ 5,000 เหรียญนะ 2,000 ก็ 2,000 เหรียญ ก็ตีเป็นเงินไทย คอร์สหนึ่งก็ถ้าอาบน้ำคอร์สหนึ่ง 2,000 ก็ 60,000 เนาะ คูณ 30 ไปอะค่ะ ถ้าเรียนตัดขนก็เริ่มต้น 5,000 ก็ 150,000 แล้วนะ <laughs> ถ้าเรียนพร้อมใบประกอบวิชาชีพก็ 7,000 แต่นี่แกก็สอนเราฟรี ก็ตั้งใจว่าจะเอาวิชาแล้วก็ ถ้าเก่งๆแล้วก็จะได้ทำงานกินคอมมิชชั่นเอาไม่ต้องไปห่วงเรื่องเงินเดือนว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลด <laughs> อีกอย่างได้ความรู้ติดตัวแต่ก็นั่นแหละ <laughs> ก็เกิดเหตุการณ์ไปแล้ว ก็ไม่รู้ยังไง กว่าเจ้าของร้านจะกลับมาก็วันอังคาร แต่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวว่าจะไปหางานพาร์ทไทม์ทำแล้วก็จะไปเรียนต่อแล้ว <laughs> ดีนะคะที่นี่ หางานง่าย ไม่เลือก ถ้าไม่เลือกงานนะ จริงๆทำงานร้านอาหารน่ะ ทำเสิร์ฟอะค่ะ จะได้ทิปเยอะ <laughs> โดยส่วนตัวไม่ชอบ ไปลองทำแล้วไม่ชอบ ก็เลยว่า ตั้งใจจะไปเรียนเพิ่มแล้วก็ไปทำงานกับที่ที่มีสวัสดิการมีเงินเกษียณเงินบำนาญตอนเราแก่ดีกว่า <laughs> พอเกษียณแล้วก็คงไปๆกลับๆที่นี่กับที่ไทย แซ่บ <laughs> นี่ตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาก็ปกติดีนะคะ ปวดแขนนิดหน่อยตอนฉีด วันรุ่งขึ้นก็มีปวดนิดๆ แต่วันก็ไปทำงานปกติ ของลุงได้ฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเข็มเดียว จบเลย แต่ว่าตอนกลางคืนหลังจากฉีดแกก็ไข้ขึ้น ตัวร้อน เหงื่อออกแล้วแกก็หนาวสั่น <laughs> แต่ก็เป็นแป๊บเดียว แกตื่นมาก็ปกติ แกบอกว่าพยาบาลที่ฉีดให้เขาจะฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันให้เฉพาะผู้ชาย เพราะว่าที่ออกข่าวว่าที่อเมริกาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันฉีดให้ผู้หญิงแล้วเป็นลิ่มเลือด เขาก็เลยไม่ฉีดให้ผู้หญิง ตอนแรกวันก็ขอฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน แต่ว่าพยาบาลเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากเสี่ยง เขาก็ดีนะ เขาก็แนะนำดี วันฉีดเสร็จเขาก็ให้รอ 15 นาที ว่ามีผลข้างเคียงไหม เราค่อยกลับบ้าน วัคซีนก็ใช่ว่าฉีดแล้วก็จะไม่เป็นนะคะ ฉีดแล้วก็ยังติดอยู่แต่ว่า มันก็จะลดความรุนแรงของ การติดเชื้อ ลดความรุนแรงของอาการที่มันจะ ส่งผลข้างเคียงกับ ผู้ติดเชื้อ แค่นั้นเอง <laughs> ก็ยังมีโอกาสติดอยู่ ลุงแกก็บอกว่า ใจจริงก็ไม่อยากฉีดหรอก แต่เผื่อปลายปีได้กลับไทย ฉีดไว้ก็ กลับไปก็จะได้สะดวกหน่อย ไม่ไปแพร่เชื้อให้เขา แล้วก็ไม่ไปรับเชื้อ <laughs> คลิปยาวมากเลย <laughs> แล้วไปกินต่อให้หมดนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุก Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ